จากกรณีที่ทางด้านของหมอเอกอะค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เสนอให้ยุบศบคและก็ยกเลิกพรกฉุกเฉิน
อืม
อันนี้เพราะเหตุอะไรคะ
ครับ คือจริงๆแล้วอะถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นนะครับก็คือศบคเนี่ยตั้งขึ้นมา มันด้วยพรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็มีการตั้งศบคเพื่อเหมือนกับเป็นการรวบอำนาจของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีคนเดียวคุณประยุทธ์แล้วก็สั่งการทุกอย่างได้ทีนี้เนี่ยพอเราไปดูการทำงานของศบคจากที่ผมติดตามผ่านกรรมาธิการสาธารณสุขด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ากระบวนการของศบค1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ในไอเดียของเขาคือเห็นโควิดเป็นภัยความมั่นคง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาใช้ตัว หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเป็นหลักในการที่ ทำงานในศบค
ค่ะ
โดยที่จริงๆแล้วหน่วยงานที่ควรจะต้องทำงานเรื่องโรคติดต่อเนี่ยควรเป็นสาธารณสุขเป็นหลักแล้วก็สาธารณสุขควรเป็นผู้ตัดสินใจหลัก เมื่อเทียบกับโรคระบาดในรอบที่ผ่านมาที่ประเทศไทยเราเจอก็คือไข้หวัดใหญ่2009ในระดับเดียวกันกับโควิดเนี่ยนะครับ สิ่งที่มีความแตกต่างคือครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็คือให้สาธารณสุขจัดการของสาธารณสุขเองโดยที่ครมเนี่ยเป็นคนอนุมัติการดำเนินการแล้วก็ติดตามการดำเนินการของนายกรัฐมนตรีไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ย คนดำเนินการหลักคือสภาความมั่นคงแห่งชาติหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็หน่วยงานทางปกครองเนี่ยทำงานแล้วก็ประสานกับรัฐนายกรัฐมนตรีโดยตรง นั้นระบบมันก็ซับซ้อนกับระบบปกติที่มีอยู่แล้วก็ สภาความมั่นคงก็ยอมรับในกรรมาธิการสาธารณสุขว่าไม่มีความเข้าใจ เรื่องโรคระบาดแล้วก็เรื่องโรคระบาดถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับความมั่นคงของเขาเลยเป็นที่มาว่าจริงๆแล้วว่ามันผิดฝาผิดตัวตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายๆอย่างก็เลย มีความคลาดเคลื่อนจากหลักวิชาการที่ควรจะเป็นแล้วก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนให้ตามสถานการณ์เพราะว่าโควิดเป็นโรคใหม่นะฮะเป็นโรคอุบัติใหม่ซึ่งข้อมูลทางวิชาการมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีการปรับข้อมูลปรับการรับมือตามข้อมูลวิชาการที่มีอยู่ครับรวมถึงเรื่องวัคซีนด้วยแหละ นะครับก็คือเราไม่ได้ใช้หลักการทางสาธารณสุขกับวิชาการที่มีอัปเดตมาเรื่อยๆเนี่ยพิจารณา มันก็เลยมีปัญหาแบบที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าหากว่าให้ยกเลิกศบคแล้วใช้ในระบบของสธกลับมาบริหารสถานการณ์โควิดแล้วก็วัคซีนนะคะ
อืมอืม อืม
ในมุมมองของหมอเอกคิดว่าสธเนี่ยจะบริหารได้ดีกว่าศบคใช่หรือเปล่าคะ
ก็เนื่องจากว่าโควิดเป็นโรคระบาดนะครับแล้วก็ คนที่รับผิดชอบจริงๆเนี่ยถ้าให้เป็นเอกภาพเลยเนี่ยก็คือต้องเป็นสาธารณสุขนะครับที่ดูแลเป็นหลักแล้วก็ขอความร่วมมือกระทรวงทบวงกรมอื่นด้วยการดำเนินการผ่านครม.นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำได้อยู่แล้วนะครับในระบบปกติเมื่อเทียบกับโรคระบาดรอบที่ผ่านๆมาในประเทศไทยซาเมอร์ไข้หวัดนกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใช้สธระบบสาธารณสุขปกติในดำเนินการได้นะครับแต่ตอนนี้ที่มันมีความสับสนคือสาธารณสุขเนี่ยอยากจะทำอย่างหนึ่ง ทางศบคก็อาจจะสั่งอีกอย่างหนึ่งสาธารณสุขพูดอย่างศบคเอาอย่าง เรื่องวัคซีนเนี่ยมี กรรมการของศบคมาพิจารณาเรื่องของแม้กระทั่งการจัดซื้อและการกระจายโดยที่สาธารณสุขเนี่ยเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเดียวในการที่ให้ความเห็น อย่างเงี้ยครับพอมันไม่เป็นเอกภาพเนี่ยมันก็เลยทำให้มีปัญหา เรื่องของวัคซีนง่ายๆตอนนี้ถามว่าใครเป็นคนฉีดวัคซีนก็คือเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลต่างๆแต่การจัดโควต้าวัคซีนเนี่ยไปให้กระทรวงแรงงานบ้างกระทรวงท่องเที่ยวบ้างแต่ให้โควต้าไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดบ้างสุดท้ายอ่ะพอวนไปวนมาก็ต้องวนกลับไปที่สาธารณสุขเป็นคนฉีดอยู่ดี ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วถ้าให้ดูแลครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบอะสาธารณสุขเป็นคนดูได้ทั้งหมด เราอาจจะใช้ถ้ามันต้องใช้หน่วยงานอื่นแล้วขอความร่วมมือได้มันไม่เห็นจะต้องใช้การรวบอำนาจผ่านศบคการจัดซื้อจัดจ้างหรือทุกอย่างผมว่ามันอาจจะเป็นความคุ้นเคยของนายกรัฐมนตรี ที่ชอบแบบรวบอำนาจมาไว้กับตัวเองหรือยังไงแบบนั้นนะครับครับผม
แล้วถ้าแบบเนี้ยค่ะ ต้องยกเลิกกรณีพรบ31ฉบับที่ท่านนายกรวบอำนาจมาบริหารด้วยตัวเองทั้งหมดหรือเปล่าคะคิดว่าการรวบอำนาจในครั้งนั้นน่ะค่ะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือเปล่าเพราะอะไรคะ
คือผมไม่เชื่อไม่มีความเชื่อว่า จะมีใครคนใดคนหนึ่งที่จะเก่ง มีความสามารถขนาดที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองขนาดนั้นแน่นอนแหละอาจจะมีการตั้งที่ทีมที่ปรึกษาอะไรได้แต่ว่าระบบจริงๆแล้วระบบปกติของมันก็เป็นอยู่ สิ่งที่นายกทำแบบนี้เนี่ยก็คือการทำฝืนระบบการทำงานปกติ มันก็ทำให้ทุกอย่างวุ่นวายแต่ถ้าเกิดว่า นายกรัฐมนตรีเป็นคนให้นโยบาย แล้วก็เป็นคนติดตามแล้วเป็นคนแบบ ตัดสินใจ นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยปล่อยระบบเขาทำงานไปไม่ต้องมาล้วงลูกแบบดูรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการที่ทุกอย่างน่าจะราบรื่นกว่านี้พอรวบรวมทุกอย่างมาไว้กับตัวแล้วตัวเองไม่รู้ ผมถามว่านายกมีความรู้เรื่องระบบสาธารณสุขประมาณไหนอะ ใช่ไหมครับ อาจจะมีที่ปรึกษามีอะไรเข้ามาใกล้ชิดตัวบ้างแต่ความจริงเวลาที่ตัดสินใจทุกอย่างผมถามว่าที่ปรึกษากล้าตัดสินใจแทนหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับนายกคนเดียวมันก็เลยกลายเป็นมีปัญหาไปแล้วก็พอรวบรวมทุกอย่างมาอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือตัดการมีส่วนร่วมของภาคการเมือง จริงแล้วภาคการเมืองไม่ได้เป็นคนวุ่นวายนะครับ ถ้าโอเคละมันมีความแตกต่างทางความคิดหรือว่ามีการเสนอความคิดเห็นต่างๆนานาจากหลายมุมมองหลายภาคส่วนของทางด้านการเมืองแต่ว่า มุมมองทุกคนนะคืออยากให้ประเทศไทยเรารอดพ้นจากวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็ถ้าให้จริงๆแล้วถ้าให้ทางด้านการเมืองมีส่วนร่วม ได้มาช่วยกันพิจารณาฟังเขาบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้ แทนที่จะไปพูดในสื่อหรือว่าไปพูดข้างนอกเนี่ยก็จะมาพูดแล้วก็มารวมเหมือนกับรวมพลังกันแล้วก็ หาทางออกที่ดีที่สุดให้ประเทศได้ ครับตอนนี้คือเหมือนกับว่านายกคิดคนเดียวก็รับผิดชอบเป็นคนเดียวประมาณนั้น
แต่มองว่าในส่วนของถ้าให้สธเป็นคนบริหารทั้งในเรื่องของการกระจายการฉีดแต่ว่าการขอเบิกจ่ายเนี่ยก็คือยังคงต้องผ่านครมเช่นเดิมแบบนี้หรือเปล่าคะ
เอาจริงๆแล้วก็ให้สธเขาทำทั้งหมดเลยครับ การจัดซื้อวัคซีนการก็สธเขาฉีดวัคซีนมาวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาตั้งกี่ปีแล้วล่ะฉีดวัคซีนที่เด็กเด็กแรกเกิดมาจนถึงกี่ขวบกี่ขวบเนี่ยเขาก็มีระบบของเขามากี่ปีกี่นานแล้วอะครับวัคซีนพิษสุนัขบ้าวัคซีน หลายๆอย่างเนี่ยเขาก็ฉีดของเขาประจำอยู่แล้วจัดซื้อประจำอยู่แล้ว ระบบโรงพยาบาลเขาก็มีระบบของเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่คิดว่าปล่อยให้เขาทำไป
อืม
แต่สิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องทำก็คือว่า สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์
Support
เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือเพราะว่าถ้าเราบอกว่าวัคซีนเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติที่เราจำเป็นต้องฉีดให้ครบ 70% ก่อนสิ้นปีนี้เพื่อให้เราสามารถเปิดเศรษฐกิจและเปิดประเทศได้เร็วที่สุดเนี่ย ถามว่า ในประมาณ100ผมตีคือตัวเลขกลมๆว่า100 ล้านเข็มเนี่ยก่อนสิ้นปี มันต้อง มีการ เหมือนกับโหลดงานเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์เยอะขึ้น มีการใช้วัสดุทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะขึ้นตรงนี้เนี่ยต่างหากที่ทางครม.หรือรัฐมนตรีเนี่ยควรจะต้องเป็นคนพิจารณาและอนุมัติ นะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาทำไปให้รัฐมนตรีสาธารณสุขรับผิดชอบเต็มที่ไป
อือฮึ
นะครับให้ทางด้านปลัดกระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบเต็มที่ไปนี่ไม่ใช่ว่าก็ วันนี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขว่าอย่างนายกอาจจะว่าอย่างนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแล้วราชการเขาจะฟังใครอะถูกไหมฮะก็มีความสับสน
ค่ะ เออแล้วในส่วนของเรื่องวัคซีนนะคะมองยังไงกับที่บอกว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยคิดว่าวัคซีนส่วนของแอสตราเซเนกาเนี่ยจำนวน6ล้านโดสเนี่ย
อืม
จะส่งมอบให้มาฉีดกับประชาชนคิดว่ามันจะเป็นไปด้วยความราบรื่นไหมคะเพราะว่าอย่างรอบนี้ค่ะของเดือนนี้ที่บอกว่ามีการขอเบิกก่อนก็ยังไม่มาแล้วคิดว่า
อืม อืม
รอบหน้าเนี่ยประชาชนจะได้ฉีดหรือว่าจะเก้อไปอีกหรือเปล่าคะ
คือเนื่องจากว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเลยก็คือการดำเนินการเตรียมวัคซีนอ่ะ มันไม่มีการอธิบายให้โปร่งใสให้ประชาชนรับทราบนะฮะ คือจริงๆแล้วมีคำถามมากมายที่ความจริงถ้ารัฐบาลจะตอบแบบตรงไปตรงมา ก็จบนะก็คือว่าสัญญามันว่ายังไง ไปคุยกับใครมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยครับ ที่ผ่านมาเราก็เคยติดตามผ่านกรรมาธิการสาธารณสุขของสภาผู้แทนราษฎรนะครับคำถามง่ายๆเลยคือว่า คณะกรรมการพิจารณาวัคซีนของศบคผมย้ำหน้าเป็นของศบคเพราะกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีเป็นกรรมการพิจารณาวัคซีน
ใช่ค่ะ
ศบคตั้งมา2ชุด เคยได้คุยกับบริษัทไหนบ้าง และผลการพูดคุยเป็นอย่างไร
อืม
อย่างนี้ครับยังไม่มีการ เปิดเผยข้อมูลตรงนี้เลยแม้กระทั่งในกรรมาธิการเรายังไม่ทราบเลยว่าจริงๆแล้วกรรมการที่ให้ไปเจรจาวัคซีนเนี่ย แม้กระทั่งหลายๆส่วนโคแวคหรือว่าไบลาเทอรัลที่คุยกับหลายๆยี่ห้อเนี่ยเกิดคุยกันยังไงบ้างแล้วก็ผลเป็นอย่างไรที่ผ่านมาทำไมพิจารณาถึงเลือก ยี่ห้อจริงๆแล้วแผนเดิมเนี่ยแผนเดิมคือก็มีซิโน ยังไม่มีชื่อซิโนแวคนะแผนเดิมตั้งแต่เมื่อพฤศจิกายนก็เป็นแอสตราเซเนกาแล้วก็มีวัคซีน เขาบอกว่า bilateral ยังไม่กำหนดยี่ห้อก็หนึ่งคือซิโนแวคนั่นแหละแล้วก็มีโคแวคแต่พอหลังจากที่ต้นปีก็มีการเปลี่ยนแผนพอเปลี่ยนแผนมาปุ๊บเนี่ย ก็ไม่มีการชี้แจงชัดเจนว่าอะไรคืออะไรจนถึงวันนี้ เอาละ คือผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของบริษัทเอกชนซึ่งอาจจะส่งไม่ทันเนี่ยก็ต้องมาเปิดสัญญา ว่าเป็นยังไงหรืออาจจะส่งทันแต่ก็ยังไม่มีใครมายืนยันให้ ถูกไหมครับอันนี้มันเป็นเนื่องจากว่าจริงๆแล้วอ่ะคนรับผิดชอบหลักอ่ะ คือใคร คือถ้าสมมติว่าณวันนี้คนรับผิดชอบหลักคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่เขาสามารถตอบคำถามได้เต็มปากเต็มคำนะว่าเขาไปตกลงอะไรกับใครมาอย่างไรถูกต้องไหมแต่ถ้าเมื่อวันนี้คนที่คุยเรื่องวัคซีนเขาไปดีลมาเนี่ยไม่ใช่รัฐมนตรี เป็น ของศบคเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนออกมาพูดแล้วว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหมฮะเนี่ยนายกรัฐมนตรีในฐานะที่รวบรวมอำนาจไปทั้งหมด เป็นคนดูแลทั้งหมดก็ต้องกลับออกมาพูดนะฮะไม่ใช่แค่ว่าตัวเองฉีดวัคซีนแล้วก็แค่นั้นมันก็ต้องพูดให้ชัดเจนว่าอะไรเป็นยังไงในช่วงการระบาดของโรคระบาดเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงแล้วก็ ชัดเจนตรงไปตรงมาและกระชับไม่ควรเยินเย้อ ผมวิจารณ์ตลอดว่าการให้ข้อมูลของศบคเป็นข้อมูลที่เป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับหลักวิชาการทางด้านระบาดวิทยา ก็จริงๆแล้วนอกจากนายกรัฐมนตรีคุณหมอทวีสินก็ควรจะต้องพิจารณาตัวเองมานานแล้วด้วยนะครับว่าบางทีอาจจะต้อง ให้คนอื่นที่เขาทำงานด้านนี้เชี่ยวชาญด้านนี้มาทำงานแทนอย่างที่เราเห็นนะครับคือ พอศบคแถลงก็จะมี กรมควบคุมโรคแถลง แต่ละจังหวัดก็แถลงของตัวเองสุดท้ายแล้วมันมั่วซั่วไปหมดนะฮะ แมสเสจที่ส่งมามันก็ไม่ชัดเจนประชาชนก็ไม่รู้จะฟังใครนะครับแต่ละจังหวัดก็มีผู้ว่าที่สั่งการเองก็มั่วซั่วไปหมดทั้งที่รวบอำนาจเนี่ยแบบนี้ก็คือมันเป็นการเหมือนกับศัพท์ที่เราคุยกันมันเหมือนกับว่าเป็น fragmented centralization นะก็คือรวบอำนาจก็จริงแต่ว่าตัวเองไม่มีปัญญาไม่มีน้ำยาในการคุมทั้งหมดก็เลยเกิดความวุ่นวายโกลาหลแบบนี้ครับ
แล้วในส่วนเนี้ยค่ะที่จะมีการมองว่า ในส่วนของการกระจายอำนาจให้ในเรื่องของการบริหารจัดการอย่างเงี้ยก็คือมีการส่งต่อให้แต่ละจังหวัดเขาไปดำเนินการทั้งในเรื่องของการจองการกระจายการฉีดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทางคุณหมอมองว่า มันโอเคไหมคะกับ ระบบแบบนี้ค่ะซึ่งบางจังหวัดก็มีการจองเข้ามาเยอะบางจังหวัดไม่มีการจองมียอดจองน้อยบางจังหวัดก็
อืม อืมอืม
ยังไม่มีความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ย มองว่ามันจะประสบผลสำเร็จไหมคะกับการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ที่ทางท่านนายกพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้นน่ะค่ะ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการกระจายอำนาจอะมันเป็นเรื่องของเราต้องดูว่า หลักการ เราต้องเริ่มจากหลักการการฉีดวัคซีนก่อน นะฮะเอาล่ะคนดูแลจะเข้าใจว่าอ๋อเราต้องการสร้างภูมิต้านทานหมู่ใช่ไหมครับแต่ในการที่วัคซีนมันจะมาเป็นรอบๆแล้วมาจำกัดแบบนี้เนี่ยเราต้องมีการจัดลำดับ priority อะครับว่าเราจะทำยังไง เราคงไม่ใช่วิธีการแบบหาตัวเลขตามจังหวัดหรือว่าตามจำนวนคำขอมา งั้นสิ่งที่ต้องทำคือเราต้องดูว่าเราจะจัดการกับ โควิดยังไงก่อน นะครับอันแรกก่อนเราถ้าเราต้องการจะลดโหลดหมายถึงว่าลดความแออัดในโรงพยาบาลหรือว่าลด การใช้เครื่องช่วยหายใจหรือการเจ็บป่วยหนักเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนว่าเราก็ต้องย้อนกลับไปที่เป้าหมายหลักคืออายุ 60 ปีกับ 7 กลุ่มโรคกลุ่มโรคเรื้อรังต่างๆที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะป่วยหนักแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลดการระบาดของโควิด
อืม
เราก็ต้อง มาเป้าหมายใหม่คือเรื่องของการ ให้ฉีดในคนวัยทำงานที่มีการไปมาหาสู่กัน
อือฮึ
แล้วเราจะได้ เปิดเศรษฐกิจหรือว่า ทำงานอะไรได้แบบนี้อย่างมั่นใจขึ้นนะฮะทีนี้เนี่ยตรงนี้เรายังไม่ชัดเลยทุกวันนี้ในแต่ละจังหวัดก็ต้องไปสำรวจคนอายุ60ถึง60ขึ้นไปแล้วก็กลุ่มโรคเรื้อรังก่อนแล้วกลุ่มคนวัยทำงานก็อยากจะฉีดก็มีบางส่วนที่ฉีดบางส่วนไม่ได้ฉีดก็ถามว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่เขาก็รอกันอยู่ นั้น main idea หรือ main concept มันต้องชัดก่อนว่าเราจะเอายังไงในแต่ละพื้นที่ อย่างเช่นในหลายๆประเทศเขาก็มีถ้าเป็นพื้นที่สีแดงอยู่กรุงเทพ ที่แบบอยากจะลดการระบาดให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยเราก็ต้องระดมฉีดให้ได้มากที่สุด ระดมฉีดให้มากที่สุดแล้วก็ฉะนั้นวัคซีนที่มีอยู่ในส่วนใหญ่ๆส่วนมากก็ต้องเอามาระดมฉีด ฉีดเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่ที่มีอยู่ก็ต้องไปคำนวณกันในแต่ละรอบใช่ไหมครับ
อือฮึ
ปัญหาคือผมคิดว่ายังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนว่าแต่ละรอบมันจะได้มาเท่าไหร่อะไรยังไงถ้ามันชัดเจนเราออกเป็นแผนได้แล้วก็การกระจายไปแต่ละจังหวัดเนี่ย
อืม ค่ะ
แน่นอนมันก็อยู่ที่ main concept นะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการอย่างเดียวมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอย่างไรในการที่วางแผนในแต่ละจังหวัดอันนี้มันเป็นแผนที่สั่งมาจากส่วนกลางได้ไม่ใช่ว่ารอให้จังหวัดเขาทำขึ้นมาแล้วก็นายกทำกรอบกว้างๆแบบนี้ไม่ได้ ผมคิดว่าผมเคยคุยกับกรมควบคุมโรคนะครับจริงแล้ว ในมันก็เหตุการณ์นี้ครับถามว่าเราเคยทำไหม ตอนวัคซีนไข้หวัดใหญ่2009เราก็ทำแบบเดียวกันแล้วเราระดมฉีดประมาณปีนึง WHO ก็ประกาศ ระงับการระบาดได้แล้ว
ค่ะ
ถามว่ารอบนี้มันต่างกันยังไงมันต่างกันคือมันมีความสับสนวุ่นวายเยอะมันมีหลายยี่ห้อของวัคซีนให้เลือกเลยใช่ไหมครับ เราก็ กรมควบคุมโรคก็วางแผนไปสิฮะ แล้วก็ไม่ต้องมาแย่งวัคซีนกันคือวางแผนไปเสร็จปุ๊บให้เขาดำเนินการไป แล้วก็มีเป้าหมายนายกวางเป้าหมายเลยว่าปลายปี จะเอาเหมือน herd immunity จะหยุดการระบาดใช่ไหมขอเวลาฉีดเท่าไหร่กรมควบคุมโรคบอกมาถ้าทำไม่ได้ก็วัดผลกัน
อย่างทางด้านของคุณหมอทวีสินวันนี้มีการบอกว่าให้ชะลอการลงทะเบียนหมอพร้อมก่อนเพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมีปัญหารองรับข้อมูลไม่ไหวและก็จะให้ประชาชนเนี่ยไปลงทะเบียนผ่านทางแอปของแต่ละจังหวัดแทนการใช้หมอพร้อมส่วนหมอพร้อมเนี่ยจะปรับเป็น
อืมอืม อืม
แค่แอปติดตามผลและออกใบรับรองวัคซีนเท่านั้นประเด็นนี้ค่ะหมอเอกมองว่ายังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วอันแรกก่อนคือหมอพร้อมเนี่ย ผมติดตามมาตั้งแต่ต้นเหมือนกันคือเขาไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับการจองวัคซีน มันน่าจะออกแบบมาสำหรับการที่ฉีดเข็มแรกไปแล้วแล้วก็ใช้สำหรับการลงทะเบียนเพื่อติดตามผลข้างเคียงแล้วก็
ค่ะ
ติดตามเข็มที่สองเพราะบางหลายๆคนอาจจะลืมหรืออะไรพวกนี้เราก็ใช้วิธีการติดตามแบบผ่านแอปพลิเคชันนอกจากการโทรศัพท์แล้ว
อือฮึ ค่ะ
ก็ช่วยได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่หมอพร้อมน่าจะต้องมีประสิทธิภาพที่สุดในการติดตามวัคซีนติดตามผลข้างเคียงนะครับ
ค่ะ
อันต่อไปก็คือว่าการที่จะให้ประชาชนไปลงทะเบียนผ่านแอปของจังหวัดหรืออะไรพวกนี้ผมคิดว่า เรา คนคิดระบบลงทะเบียนเนี่ยมันคิดอยู่บน ห้องแอร์ หรือว่าจินตนาการเอาเองหรือเปล่าระบบปกติของสาธารณสุขเขามีอ่ะก็คือว่าเอ้ยเอาอย่างนี้ง่ายๆเลยถ้าอย่างในจังหวัดต่างจังหวัดที่ง่ายๆง่ายกว่ากรุงเทพกรุงเทพอาจจะมีระบบที่ซับซ้อนนิดหน่อยนะครับอย่างต่างจังหวัดเนี่ยเขามีระบบอสมมีระบบ
ค่ะ
โรงพยาบาลรพสต
อา
ก็ขึ้นมาที่โรงพยาบาลประชาชนสามารถ walk in เข้าไปแล้วก็ไปขอฉีดที่รพสตหรือว่าที่
ได้
โรงพยาบาลแต่ประจำอำเภอได้เลย
อือฮึ
หรือว่านัดหมายเป็นกลุ่มอย่างเช่นอาจจะเป็นกลุ่มสถานีวิทยุโทรทัศน์อาจจะเป็นกลุ่มร้านอาหารกลุ่มโรงแรมกลุ่ม ผู้ เป็นพวก messenger กลุ่มขนส่งอะไรพวกนี้ครับนัดหมายเป็นกลุ่มๆแล้วก็ไปฉีดเป็นกลุ่มๆอย่างได้เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็มีเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็เก็บตกด้วยระบบ walk in ก็คือมันก็จะมีประชากรแฝงบ้างหรือว่ามีคนที่ อาจจะไม่ได้เข้าถึงการไปลงทะเบียนผ่านสถานที่ต่างๆหรือว่าลงทะเบียนผ่านกลุ่มอาจจะเป็นร้านอาหารที่ไม่อยู่ในกลุ่มข้อมูลข่าวสารไม่ถึงแล้วก็เปิดโอกาสให้มาเก็บตกด้วยการ walk in ก็จบ
อือฮึ
ใช่ไหมครับ เราลงทะเบียนผ่านระบบปกติผ่านโรงพยาบาลโทรไปจองนัดหมาย ผ่านแอปพลิเคชันของโรงพยาบาลที่แต่เริ่มนัดหมายได้อยู่แล้ว อันที่สองคือลงทะเบียนผ่าน อนามัยรพสตอสมโรงพยาบาลอำเภอปกติ ลงทะเบียนนัดหมายผ่านกลุ่มเฉพาะ กลุ่มวิชาชีพกลุ่มโรงเรียนกลุ่มร้านอาหารกลุ่มอะไรก็ว่ากันไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเก็บตกด้วย walk in ก็จบ
อืม
นะมันไม่เห็นต้องมีระบบแบบเอ้ยจองแอปเอ้ย
อย่างคุณหมอมองว่า
ใช่ ขอแค่มีวัคซีน supply ให้พอ
คือคุณหมอกำลังมองว่าในเขตของพื้นที่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยก็คือใช้ในระบบหนึ่งที่มันสำหรับ เป็นพื้นที่ที่มีคนเยอะๆใช่ไหมคะแล้วในต่างจังหวัดเนี่ยการเข้าถึงในส่วนของโรงพยาบาลรพสตอสมอะไรอย่างเงี้ยคือต่างจังหวัดเขามีความสามารถในการเข้าถึงมากกว่าก็คือกระจายให้เป็นในส่วนนี้รับผิดชอบไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับใช่ครับก็คืออย่างผมคิดเร็วๆง่ายๆแบบนี้คือต่างจังหวัดมีระบบของเขาอยู่แล้วเราก็ให้ระบบที่ผมพูดเมื่อกี้จัดการไปอย่างแต่ละกรุงเทพเนี่ยเราก็ใช้วิธีว่าแต่ละเขตก็ตั้งจุดฉีดวัคซีนแล้วสิฮะ
ค่ะ
หรือว่าตั้งจุดฉีดวัคซีนในห้าง ในสถานที่ที่กรุงเทพไปอ่ะก่อนขึ้นรถไฟฟ้าก็อยากแวะฉีดวัคซีนก็ฉีด นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะดีไซน์หรือทำกันได้เพราะว่าหลังจากที่เขาฉีดเข็มแรกไปแล้วเราก็ให้ทุกคนลงทะเบียนหมอพร้อม แล้วก็รอการแจ้งเตือนจากหมอพร้อม
อือฮึ
ติดต่อกลับไปเพราะว่าในหมอพร้อมก็ต้องใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วสามารถลิงก์กับเลขประชาชนเลข13หลักได้อันนี้ก็ดีแล้วอย่างผมตอนนี้ผมเห็นโอเปอเรเตอร์ค่ายมือหลายค่ายเริ่ม
ค่ะ
ให้การจองลงทะเบียนจองผ่านค่ายมือถือเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
คนที่ใช้มือถือก็คือมีเบอร์โทรมีไลน์มีอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
โอเปอเรเตอร์มือถือสามารถตามติดตามคนพวกนี้ได้ด้วยระบบของเขาอยู่แล้ว เราก็ให้เขาเดินไปที่ ร้านโทรศัพท์มือถือในห้างหรือที่ไหนแล้วก็ไปโทรเลยก็ได้ ไป ก็ได้แล้วก็ใช้วิธีติดตามผ่านระบบก็ได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะดีไซน์กันไปแล้วแต่ว่าข้อสำคัญก็คือว่าอันแรกวัคซีนต้องมี supply ให้เพียงพอในแต่ละที่ อาการต้องชัดเจนนะครับบริหารจัดการต้องชัดเจนไม่มีการแย่งกันไปแย่งกันมามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะเอายังไงนะครับ อันที่สามคือมี การสนับสนุน support มีการ supply เรื่องของกำลังคนการสนับสนุนเรื่องของบุคลากรการสนับสนุนเรื่องของอุปกรณ์อย่างเต็มที่และเหมาะสมนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ในวันเนี้ย ดูท่าว่าแอปหมอพร้อมเนี่ยจะเริ่มไม่พร้อมแล้ว แต่ในทางกลับกันเนี่ยมีการ เริ่มมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ เข้าไปทำการจองวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และผ่านอาจจะมีการจองผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอมองว่าความเป็นไปได้ และความวุ่นวายที่มันจะตามมา ประเมินยังไงบ้างคะ มองยังไงบ้างกับเรื่องนี้ค่ะ ทั้งๆที่คิดว่าแอปหมอพร้อมเนี่ยมันจะพร้อมจริงๆ
คือมั่วซั่ว คือจริงๆแล้วมันก็ยิ่งสร้างความมั่วซั่วกันใหญ่เลยตกลงประชาชนต้องไปลงทะเบียนตรงไหนเนี่ยเอาง่ายๆเลยผมคิดว่า ตัดระบบตัดความคิดเรื่องระบบลงทะเบียนไปเลยแล้วกัน
อืม
ถ้าเรามีวัคซีน supply เพียงพอก็ตั้งจุดฉีดไปเลยแล้วก็ประชาชนก็เดินไปฉีดอยากฉีดตรงไหนที่สะดวกที่สุดเนี่ยประกาศไปเลยครับว่ามีจุดฉีดอยู่ที่ไหนบ้างให้เขาเดินเข้าไปเลยนะครับอันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครก็ตั้งหลายที่หน่อยแต่ละจังหวัดก็มีเป้าหมายว่าตรงไหนบ้างแต่ละตำบลก็ไปฉีดที่อนามัยก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อืม
อย่างหมู่บ้านที่ห่างไกลหรือว่า คนที่ ไม่สามารถเดินทางได้แล้วก็ไปฉีดถึงที่ก็มีระบบของมันอยู่แล้วแล้วก็มีการลงทะเบียนคนไข้ติดเตียงอะไรอยู่แล้วแล้วก็รู้ตัวอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมคิดว่าเราต้องถอยกลับมาอีก step หนึ่งจากความวุ่นวายสับสนและตอนนี้ผมคิดว่า ทีมงานของรัฐบาลหรือศบคหรือคุณประยุทธ์เองก็ตามอาจจะเมาหมัดหรือว่าไม่รู้สับสนทิศทางไม่รู้จะเอายังไงอยู่เราตั้งสติกันนิดนึงก่อนอันแรกก่อน เอาให้ชัดเลยว่าวัคซีนในมือเราจะเป็นยังไงมีเท่าไหร่อะไรยังไงอะ แผนให้ชัดเจนนะครับ ถ้ายังไม่ชัดเจนตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าวัคซีนจะมาเมื่อไหร่แล้วเราจะหาคนฉีดได้ยังไง นะครับอันนี้ต้องชัดละอันที่สองคือก็หยุดคิดเรื่องแอปพลิเคชันเรื่องอะไรต่างๆที่มันประชาชน ไม่รู้รัฐบาลนี้เป็นอะไรชอบให้ประชาชนมาลงทะเบียนใหม่เรื่อยๆเลยนะจริงๆแล้วลงทะเบียนมาหลายรอบจะน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วแหละ ไอตัวเป๋าตังหรือว่าตัว
อือฮึ
ไทยชนะตัวเราเที่ยวด้วยกันเราช่วยกันเราต่างๆนานาเนี่ย
ค่ะ
เขาเคยลงทะเบียนไว้แล้วทำไมเราไม่ยิงข้อมูลผ่านตรงนั้นเลย
อะฮะ
ถูกไหมครับเราใช้ข้อมูลตัวเก่ามาก็ได้หรือว่าข้อมูลตัวเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าประสิทธิภาพของฐานข้อมูลเราทำไม่ดีอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเอาง่ายๆที่สุดเลย
ค่ะ
simple ที่สุดคือตั้งจุดฉีดให้เยอะๆแล้วก็ให้คนเดินไปฉีดได้ง่ายๆ ก็จบแล้วล่ะ
อืม
เนาะขอแค่มีวัคซีนให้พอเถอะ